You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ การดองมะกอกน้ำด้วยหัวเชื้อ ทำง่ายๆค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีมะกอกน้ำค่ะ มะกอกน้ำ ล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำ นะคะ เลือกเอาเฉพาะลูกที่ ดีนะคะ ลูกสุก ลูก มีรอย ห้ามเอาค่ะ เพราะว่าจะไปทำให้เพื่อน เน่าด้วยนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นหัวเชื้อค่ะ จะใช้หัวเชื้ออะไรก็ได้ซื้อตามร้านค้า ข้างในจะมีซองเหลืองๆอยู่นะเอามาผสมเพื่อที่จะเพิ่มสีสัน ต่อมาก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นวัสดุใส่ก็คือกระปุกนั่นเอง จะทำยังไงนั้นตามยายเล็กมาเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาดองมะกอกน้ำกัน มะกอกน้ำพร้อมแล้วกระปุกพร้อมแล้วนะก่อนอื่นเรามาบรรจุ มะกอกน้ำลงในกระปุกก่อนค่ะ กระปุกนี้บรรจุมะกอกน้ำได้ประมาณ กิโลครึ่งค่ะ1 กิโลครึ่ง ยายเล็กจะใส่ลงไปให้เต็มทุกกระปุกเลยค่ะ
1 กิโลครึ่งนะคะ
ยายเล็กได้บรรจุมะกอกน้ำลงในกระปุกได้ เต็ม4กระปุกแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย ต่อไป เรามาทำการละลายหัวเชื้อค่ะ ยายเล็กจะใส่หัวเชื้อลงใน กระปุก มะกอกน้ำเพื่อที่จะดองกระปุกละ2ช้อนพูน2ช้อนพูนนี่นะคะแต่ว่ายายเล็กจะละลายเป็นสารละลายเข้มข้นก่อนค่ะ ถึงจะเอาใส่ลงในกระปุกเสร็จแล้วค่อยเติมน้ำลงให้เต็ม4กระปุกกระปุกละ2ช้อนก็เป็นว่ายายเล็กจะละลาย หัวเชื้อผงหัวเชื้อเนี่ยเป็น8ช้อนพูนนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8
เสร็จแล้วก็คนให้ ผงหัวเชื้อให้ละลายค่ะ ผงหัวเชื้อ ละลายแล้วนะคะ ละลายแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ใส่ ผงสีที่เขาให้มาในซองเนี่ยลงไป อันนี้จะเป็นการเพิ่มสีสันให้ผลไม้ที่เราดอง มีสีสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะสีเริ่มมาแล้วโอเค เรียบร้อยแล้ว ก็ตักน้ำหัวเชื้อเข้มข้นลงในกระปุกค่ะ ให้เท่าๆกันนะคะยายเล็กจะใส่ไป กระปุกละ2ถ้วย
บังกล้องหน่อยนะคะ
จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้ เต็มกระปุกเลยค่ะให้ท่วม มะกอกน้ำของเรา อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยว2กระปุก มือยายเล็กจะบังกล้องหน่อยนะ ใส่ไปให้เต็มเลยค่ะ พยายามกดมะกอกน้ำลงให้จม น้ำหัวเชื้อของเรานะคะ พอดีเลย ยายเล็กจะใส่หัวเชื้อ ประมาณนี้สรุปแล้วคือกิโลครึ่งยายเล็กใส่หัวเชื้อ2ช้อนพูนนะ อันนี้คือสูตรของยายเล็กนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเราก็ ปิดฝา ให้สนิทค่ะอย่าให้อากาศเข้า
ปิดให้สนิทเลยนะคะ เดี๋ยวยายเล็กจะปิดให้สนิทอีกทีนึง แล้วก็
เสร็จแล้ว เราก็ทิ้ง ไว้ประมาณ 3-5 วันก็กินได้แล้วค่ะ หรือนานกว่านั้นก็ได้ ก็คืออย่างน้อย 3-5 วันนะรับประทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดองมะกอกน้ำด้วยผงดอง ง่ายนิดเดียว เพื่อนๆไปทำดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้กำลังใจยายเล็กด้วยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ